หมานบ่หมานบ่ มันบ่ทันได้ลงเลิกเนาะ บรรยากาศริมเล ได้พ่อกับแก้มไป เออวันหยุดพักผ่อนโอ้ได้หลายอยู่ตัวเนี่ยวันเดียวนึงน่ะ
งานทุกอย่างนะ
เขาเอิ้นหอยหยังกันเนี่ยหอยกระปุก
นะ
หอยกระปุกบ่เนี่ย อืม
กดเอาเนี่ย
แบบไหนก็ได้ตัดแล้วน่ะตัด
นี่คนนี่
เออเออจังว่า
แซ่บเลยเด้
แม่น
ไปทอดจักหน่อยก็ได้คักแล้ว
นี่น้ำหุ้งสิก็มีแท่นี่
ฮะ
มันเป็นหู้ก็มี
ปีดปีดเนี่ย
เนี่ย
มันปีดปีดน่ะน้ำปีดปีด
มันปิดขึ้นก็มี
โอ้น้ำน้ำยิ่งขึ้นนะ
อยู่น่ะ
เนี่ยบ่เป็นหู้ก็มี
แม่น
เออ
นี่เห็นบ่เนี่ย
นี่แหละครับเทคนิคการหาหอย
นี่เป็นหู้สิก็มี
เออกดไปเรื่อยๆทีได้ของใครนะเห็นบ่เพียแนวมากด
นั่นเห็นบ่ เออนั่นก็ยังดีแล้วเนาะเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เลย
มันเป็นหู้หู้สิก็มีเนี่ย
ครับ
มีตัวอยู่
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
นี่แหละครับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับเออของแรงงานอีสานบ้านเฮา
เนี่ย
มาหาอยู่หากิน ริมชายทะเล
ตัวนี้เนี่ย
น้ำกำลังลงครับพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ
ตัวนี้ ตัวใหญ่วะ
ฮะ
พูดอ่ะ
โอ้
เออเห็นบ่เห็นบ่
พ่อแต่หอยใหญ่เถอะวะ
อ่าเป็นจังหวะเด้
บรรยากาศน้ำลง
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยโอ้ย
สวยสดงดงาม โอ้เสียงคลื่นมันแห้งเก่าเนาะน้ำลงเนี่ย
เออโอ้พูดอ่ะ
ลมพัดพุ่นน่ะ
พูดอ่ะ
เฮ้ยหอยมาฟูกแท้
เออ เออพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
โอ้หาพออีหลีตัวเนี่ย
นี่คันหู้หู้สิก็มีรถ
ห่วยเขาเซียนหาเนาะ
เนี่ยโอ้ย
โอ้
เขาเซียนหาหอย
โอ้โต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 
เอ้า
มีมาหลายไปเนี่ยพี่น้องมาหาหอยเนี่ย
มันขึ้นอยู่ได้เจ้าข้าเรียนวิดีโออยู่หั่นเด้อ
เออ
เอามันขึ้นถึงมันลงก่อนเนี่ยมันลงอีก
เดี๋ยวให้เราถ่ายคลิปก่อน
นะ
มันลงอีกบ่แม่นติ
บ่มันที่ขึ้นแล้ว
ว่า
เจ้าคนหอยก่อน
โอ้ยท้ายตอนนี้เราว่าเป็นยัง
ให้เราได้จักคลิปก่อน
บรรยากาศ เรือพี่น้องชาวประมงเนาะครับ
นั่น
กำลังซ่อมเรือซ่อมหยัง เตรียมตัวออกหาปลา เอาเอามัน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 
อ่า
เอ้ยเบิ่งเด็กน้อยสองคนกัน
ที่เรามาควดเรื่องเลย
เออ ส่วนมันสวดไปหากับแก้มไปกินนั่นแหละ เดี๋ยวครับพี่น้องบรรยากาศ มาชลบุรีก็มาอยู่น้ำทะเลน้ำหยังล่ะพี่น้องทำงานไปน้ำหากินไปน้ำ หากินตามริมเลตามชายหาดนี่ละ วัดหอยหาหอย บรรยากาศครับผม สี่โมงกว่าๆครับเกือบสี่ห้าโมงแลงแล้วนี่ครับเบิ้งพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะพี่น้องเอ้ย ชีวิตทำมาหากินกันไปต่อสู้กันไปพี่น้อง เรืออย่างชาวประมง บรรยากาศสุดยอดเลยครับลมพัดคลื่นทะเล ชายหาดบรรยากาศหาหอย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เรือโคงเคงเลย น้ำก็ล่ำสิขึ้นมาเนี่ย โอ้มาหากับแก้มตัวเนี่ยสองคนเนี่ย หมานบ่หมานบ่